ใครที่ตื่นสายบอกเลยว่าพลาดแน่ เพราะที่นี่คือตลาดเช้ากรมชลประทานปากเกร็ดนนทบุรี ที่นี่เปิดตี 4ใช่แล้วครับตี 4ขายกันตั้งแต่ไก่ยังไม่หายง่วงเลย ที่นี่ของที่ขายก็ไม่ธรรมดา มีตั้งแต่ของมือสอง ของสะสม ของเก่า ของเกือบใหม่ ไปจนถึงของที่เจ้าของยังไม่รู้เลยว่าปล่อยขายไปแล้ว ตรงนี้ก็คือริมถนนทางเข้าตลาดครับ ร้านวางแบกับดินกันสองข้างทาง เดินได้แบบเพลินๆ ยาวเป็น100 เมตร ถ้าคุณชอบอะไรที่มันลุยๆดิบๆ ของเยอะๆ ราคาดีๆ นี่แหละครับ คลองถมกรมชล โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้ากรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ ตอนนี้เวลา 6:25 นะครับ ผมจอดรถไว้ในกรมชลนะครับ แล้วก็เดินข้ามถนนมา ถ้าใครมาก็มาจอดในนั้นนะครับ หรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้ามา ลงสถานีสามัคคี ที่นี่เขาเป็นตลาดเช้านะ เปิดตั้งแต่ตี 4ตี 5ที่ผมมา6 โมงกว่านี่ก็ตั้งกันหมดเรียบร้อยแล้ว แสดงว่ามาเช้ามืดอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินจากตรงนี้ไปแล้วเข้าไปถึงตลาดเลยนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปลุยกันเลยครับ พระเครื่องนะทางนี้หนักพระเครื่อง อะไร เรียง ต้องมาเรียงของ ตรงแถวนี้พระเครื่องล้วนๆ ผ่านไปนะครับ เพราะว่าผมดูไม่เป็น
ได้นะคะ20จ้า
ใช้ได้ป่ะไม่รู้
ใช้ได้นะคะ
20 บาทเหรอ
20 บาทนะคนละ20
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เปิดบิลเลยเหรอ
เดิมอ่ะ ว่าไปวางกล่องให้ก็
เขามาตั้งกันกี่โมงเนี่ยพี่
โอ้หนูมาตี 2ก็ตั้งไว้
จริงเหรอโอ้โหนี่ผม
ถ้าหนูไม่มาตี 2อะวางเรียง
มันจะไม่มีใช่ไหมนี่ผมมาสายใช่ไหมเนี่ย
ค่ะขอบคุณนะคะพี่
เครื่อง เกงในก็มีแล้วเนี่ย ช่วงพระเครื่องเนี่ยเราก็เดินเร็วๆหน่อย โอ้ ช้อนสมัยโบราณ ไม่ได้เห็นมานานเลย จะบาดปากนะทุก ต้องอะไรครับ เซ็งค่า มีเทปเก่า น้องพับ ยังตั้งไม่เสร็จแล้วเนี่ยมา โอ้ตรงนี้พักเครื่องหมดเลยแล้วเนี่ย สวย นี่ ผมเดินย้อนมาจาก หน้าโรงเรียนนะครับ สวย สวย
ใส่แล้วเฟี้ยวแน่เลย
นี่ที่ชาร์จอะไรเอ่ย ที่ชาร์จแบตอะไร
20 บาท ต้องไปซื้อไอ้ ต้องไปเอาเองครับ ได้ ราคา
โอ้หนังสือเก่า
ใช่กล่องมันมาครับ
ดูนาฬิกาหน่อยสิ บางคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นขยะนะครับ มันก็เป็นขยะแหละครับสำหรับคนบางคน แต่สำหรับคนบางคนเขามีค่า มีค่าสำหรับเขา นี่ครับซีดีเก่า เทป ตลับเกม เครื่องของเครื่องเกมเกมวี หลวงปู่ทอง หลวงพ่อสด วัดปากน้ำ นี่มันปืน
อันนี้ผมว่าไปเช็ดมันก็ติดนะ ดูว่าเซลล์ไม่ติดหรอกไม่ก็เปลี่ยนฐานข้างใน
ปืนเลเซอร์
ที่ตรวจ ตอนที่ตรวจ ไอ้แย้ใส่ไปละ
แบตเตอรี่นะ ขายเท่าไหร่พี่นี่
150
150แบตเตอรี่150
เป็นเรียกมีสองงานนะครับในชุดมีสองงาน
อ๋อ อันนี้ นี่เป็นชุด
ก็อยู่ในถุงนะครับเอาชุดมาหน่อย
โอเค
เขียวบ้าง
อันนี้ เรียกข้องเอาไว้จับปลาใส่ไว้ตรงนี้ โอ้โหโดรนก็มีเลย บินได้พี่
บินได้ครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ต้องเอาฐานใส่
<laughs> อ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋งขอบคุณครับ สวย
ออโต้ สองหน้าต่าง เครื่องรุ่นเก่าเลย หน้าเดิม
เรือน ตัวเรือมันสวยแต่ว่า
หน้าเดิม
เก่าไปนิดนึง
เดิมหมดเลย
มันเดิมไปนิดนึง <laughs> ขอบคุณพี่
ไอ้นั่นเป็นผ้าชิ้น
ของใหม่หรือเปล่า นี่ขายเสื้อเหรอ อันนี้แบงค์เก่า ครับงานรื้อ โอ้โหเจอเยอะเลยตะกี้เอาไปแล้ว20 บาท ที่เจออีกแล้ว เรือนละ60 2 เรือน100
ขับมาไวไอ้เหี้ย แม่ เย็ดปีมามันมาเร็วเลยนะไล่
อะไร VR เอาละครับ ฝึกอยู่ที่โรงเรียน ชลประทานสงเคราะห์ ดูต่อไป โอ้ยดูร้าน อันนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะ
มอไซค์ มอไซค์อยู่ใต้
ตุ่นตุ๊กตา นี่น่าจะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองเนาะ หมวกกันน็อก กระเป๋านักเรียน
เขาบอกว่าเขาขอ50 บาท แล้วต่อ2 ยี่ ได้หมดได้
เครื่องเท200โดนไปแล้ว
แก่ๆเลยสงสารแก บอกว่าป้ามีอะไรฝากมาค่ะได้
โอ้ยไม่เห็นนานแล้วนี่ คานิน นี่อะไรเนี่ย โอเค พี่คนนั้นได้ PlayStation ไป250ไก่ก็มาขายแล้วเนี่ย ไก่ มาดูนี่มีอะไรบ้าง นี่ก็ได้ เอาละเข้าไปในตลาดแล้วนะครับ มันกินทุเรียนหึบไปเลย ตลาดหน้าเนี่ย มันขายทุเรียนนะหมอนทองโล120ว้าว ถูกนะ ไม่แพง มีกล้องอะไรฮะอึ๊บ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดเลยอยู่ที่750
750
ต่อได้อีก
อ๋อ หนักอีกเลย ยาชิก้า
ต่อได้ค่ะ
750 อ่ะ
ราคาไม่ไกล
ชอบอ่ะเดี๋ยวยังไม่ต่อ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้เปิดบินกันใหญ่เลย เดี๋ยว ขอบคุณครับ มีพวกของกินนี่ ตลาดของกิน เราก็ดูของของเราต่อไป ตลาดใหญ่มากคนเยอะ น่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละ จากข้อมูลเนี่ยตลาดเขา เปิดทุกวันอะแต่ว่าตลาดมือสองเนี่ยจะมีเสาร์อาทิตย์นะ เปิดตั้งแต่เช้ามืดเลยยันไปสายๆนะครับ ต้องค่อยๆดูนะเนี่ย เทปเก่า คิดเลข มันจะไม่ติด Apple Watch Ultra ของไม่จริง USB Hub เครื่อง PlayStation เครื่อง PSP โน้ตบุ๊ก
มาหาหนู ก็เลยบอกว่าฟังอาจจะซื้อ 1,500เลยเหรอ ขาย800ยังไม่มีใครถึงหนูเลยเนี่ย ขอสายไปก่อนได้ไหมพี่ดูได้เลยนะคะ
ดูนี่ นาฬิกาเทียบ ใครสนใจก็มาได้นะเนี่ย เดินทางก็โอเคอยู่นะ รถไฟฟ้าสีชมพู ลงสถานีสามัคคีก็เดินต่อมาอีกนิดเดียว รถเมล์ผมไม่แน่ใจว่าสายอะไรแต่ว่า ถ้าเรารถส่วนตัวมาก็จอดตรงกรมชลประทานนะครับแล้วเดินข้ามมา ในกรมชลที่จอดเยอะครับ
Okay.
ตู้เย็น โช้คมอเตอร์ไซค์ แม็ก ท่อไอเสีย หนักไปของใหม่ก็เยอะนะเสื้อผ้าก็เยอะของใหม่ของมือสองก็ไม่ค่อยเห็นผมว่าน้อยไม่เยอะ มันปนๆกันนะแต่ว่าของมือสองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เทียบกับที่อื่นอ่ะผมว่าที่นี่น้อยแล้วเมื่อก่อนเป็นไงไม่รู้นะ ก็บอกว่าเมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้ เนี่ยของใหม่ก็เยอะ สนใจแบบนี้นะครับชอบแบบนี้เดินเพลินนะครับมาได้ ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่สะดวกก็ดูคลิปผมไปก่อน ข้างในร่มเนี่ยเหมือน ฟิลเหมือนตลาดปัดอะใส่เย็นหน่อยเพราะว่ามันตอนเช้านะแล้ววันนี้ไม่มีแดดอะ ตุ๊กตา
ยางมัดผม อะไรข้อมือยางมัดผม
นาฬิกาเก่า แผ่นหนัง มีเตารีดด้วยเนี่ย มีเครื่องร้องคาราโอเกะ โอ้โห นี่มัน iPad รุ่นแรกๆแล้วก็จะแบตบวมเดียวข้างหลังเต่ง นี่ แผ่น R 18 บวก ตอนนี้ขายของเล่นทุกคน ไม่ค่อยมีของมือสองเท่าไหร่นะ ที่มีอะน้อย พัดลมไอ้น้ำ4,900
ต่อตรงได้นะครับพี่
แอปเปิลว่ะ
เอาหัว20 บาทครับพี่20 บาท
นี่
สาย20 บาทจ้า
นี่มันเคสของแท้นี่หว่า เคสของแท้ข้างในเป็นกำมะหยี่ โอ้โห กล้อง ตัวมันเริ่มเลย กล้องสมัยไหนแล้วตัวมันเริ่ม ก็ ขายเท่าไหร่นี่ 3,500อ๋อ สวยสวย มันเป็นตุ๊กตาไมน์คราฟใช่ปะ ลาบูบู มีหน้าต่างบ้านไหน ถ้าเราซื้อแล้วเราจะไปติดที่หน้าต่างบ้านเราได้ปะมันจะเข้ากันเหรอ ไอ้นี่ของฟูแพนด้าเนี่ยยังมีมาขายเลย ไม่ไปรับออเดอร์เนี่ยเหรอ อืม ฮานิน นี่อะไรเอ่ย เออยี่ห้อแปลกๆเยอะนะก็เห็น พวกวอล เยอะนะเห็นหลายร้านละ
ก็กลัวร้องกลับบ้านอ่ะ รู้น่ะ
อืม เตาแก๊ส เวเล่ มีของสะสมด้วย ของน้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมเก่า หรือว่าของเล่นงานแถมแมคโดนัลล์อะไรพวกนี้ เห็นแล้วเสียวแทนเลยเสียวไส้ อูเลเล่ไม่มีสาย ตัวแรกมี1,200นะ นี่มีกีตาร์คลาสสิกด้วยเนี่ย ตัวกลาง2,500กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย1,700จักรยาน ตัวข้างในเป็นยามาฮ่า เครื่องทำแซนด์วิช นี่ ร้านนี้เขาให้มีให้ลองนะบอกใช้ได้ทุกตัวด้วย เขียนไว้20 บาทเองที่ผมไปเดินดู2ร้านนี่ไม่มีให้ลอง มีสะสมได้มี 4-5 ตัว คนเก็บเก่งจริงๆ หมดละ ตลาดก็ประมาณนี้ครับ ตลาดเช้ากรมชลประทาน เดินกลับมาทุกคน เดินได้ชั่วโมงหนึ่ง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง แหมผมไม่ทำป๋าหรอกขอให้ป๋าเป๊ะกับผม
ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ตลาดกรมชลประทานตอนเช้านะครับใครสนใจก็มาลองดูได้นะครับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนนะครับก็ติดตามกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ